เป็นเรื่องเล่า ความรักเนาะ ก็ใครมีความรักดีก็ เยนแนนก็จะคุยนอกเรื่องไปแล้วค่ะพี่ไปให้เราและรักเราค่ะพี่น้องจับมือกันไป แต่มันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเหตุเลิกรากันไปแต่ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็เข้ามาเล่นกับพี่น้อง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ประตู ข้างระเบียงก็เปิดตลอดค่ะพี่น้องก็เปิดวันหนึ่งก็เปิดอยู่ค่ะ บางทีก็เปิดนิดๆหน่อยๆเปิดไม่นานเหมือนต้นไม้ก็ต้องดูแลรักษาเนาะ รถราก็ต้องดูแลรักษาเขาเขาจะอยู่กับเราได้นานไม่เสื่อมสภาพเนาะ วันนี้ก็แต่งทำความสะอาดตรงช่อง กระจกด้านนี้ก่อนครับพี่น้องแล้วก็ ตกแต่ง พี่น้อง ข้อดีของเอาต้นไม้ประดับไว้ในบ้านก็สวยงามครับพี่น้อง แต่ข้อเสียก็มีเยอะกันค่ะ ก็นั่นแหละต่อไป summer ยังไงก็ต้องทาสีเนาะทาสีใหม่ ก็ว่าวันหนึ่งเราต้องเปิดประตูระบายอยู่แล้วแหละ บางทีก็เปิดมั่งไม่เปิดบ้างค่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีผลเสียเหมือนกันไปให้เราและรักเราค่ะพี่น้องจับมือกันไป แต่มันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเหตุเลิกรากันไปแต่ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็เข้ามาเหมือนเจอกันสไตล์ว่า ถ้ามันไม่ใช่คู่มันก็ไม่ใช่ ต่อให้บังคับยังไงก็ไม่ใช่ อยู่ไม่นานก็เลิกเป็นเรื่องเล่า ความรักเนาะ ก็ใครมีความรักดีก็ เยนแนนก็จะคุยนอกเรื่องไปแล้วค่ะพี่น้องนั่นแหละก็เหมือนคนค่ะจิตใจความรัก ความรักก็ สินหรือว่าดูแล กำลังมองหาความรักไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ อย่างนี้ก็หาคนที่เขารักเราค่ะพี่น้องไม่ว่ายังไงเขาจะไม่ทิ้ง พี่น้อง ข้อดีของเอาต้นไม้ประดับไว้ในบ้านก็สวยงามค่ะพี่น้อง แต่ข้อเสียก็มีเยอะเลยนะถ้าเขารักเราเลยถ้ามันไม่ ถึงขนาดนั้นเขาก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะกลายเป็นออกซิเจนค่ะ แต่ว่าดูสิครับพี่น้อง หน้าร้อนเย็นเองก็ ไม่พัง ก็ จะตรงช่องหน้าต่างที่เอาไว้ก็ไม่เป็นค่ะไม่เป็น มันเป็นห้องน้ำเนาะ แต่ไม่เป็นค่ะแต่เป็นเฉพาะห้องนั่งเหมือนต้นไม้ก็ต้องดูแลรักษาเนาะ รถราก็ต้องดูแลรักษาเขาเขาจะอยู่กับเราได้นานไม่เสื่อมสภาพเนาะ แม่พัง ก็ไอ้นะถ้าเขารักเราเลยถ้ามันไม่ ถึงขนาดนั้นเขาก็จะ นั่นแหละก็เหมือนคนค่ะจิตใจความรัก ความรักก็ สินสอดเราจะจับมือเราไปให้ถึงเป้าหมายถึง ไปถึง ฝันกัน แต่ไม่ว่าจะยังไงความรักของผัวเมียเนาะต้องเล่นกับพี่น้อง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ประตู ข้างระเบียงก็เปิดตลอดค่ะพี่ แม่พัง ก็ไอ้นะถ้าเขารักเราเลยถ้ามันไม่ ถึงขนาดนั้นเขาก็จะ จะตรงช่องหน้าต่างที่เอาไว้ก็ไม่เป็นค่ะไม่เป็น มันเป็นห้องน้ำเนาะ แต่ไม่เป็นค่ะแต่เป็นเฉพาะห้องนะแล้วก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะกลายเป็นออกซิเจนค่ะ แต่ว่าดูสิครับพี่น้อง หน้าร้อนเย็นแดงก็ไปให้เราและรักเราค่ะพี่น้องจับมือกันไป แต่มันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเหตุเลิกรากันไปแต่ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็เข้ามาวันหนึ่งเราต้องเปิดประตูระบายอยู่แล้วแหละ บางทีก็เปิดมั่งไม่เปิดบ้างค่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีผลเสียเหมือนกันไปให้เราและรักเราค่ะพี่น้องจับมือกันไป แต่มันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเหตุเลิกรากันไปแต่ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็เข้ามาน้องก็เปิดวันหนึ่งก็เปิดอยู่ค่ะ บางทีก็เปิดนิดๆหน่อยๆเปิดไม่นาน แม่พัง ก็เหมือนเจอกันสไตล์ว่า ถ้ามันไม่ใช่คู่มันก็ไม่ใช่ ต่อให้บังคับยังไงก็ไม่ใช่ อยู่ไม่นานก็เลิกกันค่ะ ก็นั่นแหละต่อไป summer ยังไงก็ต้องทาสีเนาะทาสีใหม่ ก็เนาะ <laughs> ใครมีรักดีก็รักษาเอาไว้ครับพี่น้องไปให้เราและรักเราค่ะพี่น้องจับมือกันไป แต่มันไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเหตุเลิกรากันไปแต่ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็เข้ามา หนึ่งน่าดูสิดูพื้นข้างบนครับพี่น้องเห็นชัดไหมคะ เขาก็ ต้องทาสีใหม่ค่ะพี่น้องเขาก็จะขึ้น ความเข้าใจสำคัญที่สุด เขาบอกว่า และการให้อภัยเนาะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรต้นไม้ ใจรักทำไงได้ครับพี่น้องก็ดูแลกันไปครับพี่น้อง ต้องเล่นครับพี่น้อง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ประตู ข้างระเบียงก็เปิดตลอดค่ะพี่เหมือนเจอกันสไตล์ว่า ถ้ามันไม่ใช่คู่มันก็ไม่ใช่ ต่อให้บังคับยังไงก็ไม่ใช่ อยู่ไม่นานก็เลิก ใครที่รักดีสมหวังก็รักษาเอาไว้ แต่ใครที่ เริ่มต้นใหม่หรือเอาต้นไม้สวยๆมาฝากค่ะ แล้วก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะกลายเป็นออกซิเจนค่ะ แต่ว่าดูสิครับพี่น้อง หน้าร้อนเย็นแดงกันค่ะ ก็นั่นแหละ ต่อไป summer เยนแดงก็ต้องทาสีเนาะทาสีใหม่ ก็เนาะ <laughs> ใครมีรักดีก็รักษาเอาไว้ครับพี่น้อง เหมือนน้ำ เขาเป็นอะไรเรารดต้นไม้รดต้นไม้แล้วก็เป็นออกซิเจนเนาะ ข้างเล่นครับพี่น้อง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ประตู ข้างระเบียงก็เปิดตลอดค่ะพี่ จะตรงช่องหน้าต่างที่เอาไว้ก็ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น มันเป็นห้องน้ำเนาะ แต่ไม่เป็นค่ะแต่เป็นเฉพาะห้องนะเหมือนน้ำ เขาเป็นอะไรเรารดต้นไม้รดต้นไม้แล้วก็เป็นออกซิเจนเนาะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นปีที่แล้วก็ทาค่ะพี่น้องมีรูปอยู่เนาะ แต่ปีนี้ก็ช่วงหิมะตกเนาะ อากาศมันก็จะชื้นเนาะเขาบอกเล่นครับพี่น้อง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ประตู ข้างระเบียงก็เปิดตลอดค่ะพี่ หนึ่งน่าดูสิดูพื้นข้างบนค่ะพี่น้องเห็นชัดไหมคะ เขาก็ ต้องทาสีใหม่ค่ะพี่น้องเขาก็จะขึ้น มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องความรักเยอะเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเจอรักดีค่ะ สุขสมหวัง เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะเขาก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะกลายเป็นออกซิเจนค่ะ แต่ว่าดูสิครับพี่น้อง หน้าร้อนเย็นแดงก็เหมือนน้ำ เขาเป็นอะไรเรารดต้นไม้รดต้นไม้แล้วก็เป็นออกซิเจนเนาะ วันนี้ก็แต่งทำความสะอาดตรงช่อง กระจกด้านนี้ก่อนครับพี่น้องแล้วก็ ตกแต่งเป็นเรื่องเล่า ความรักเนาะ ก็ใครมีความรักดีก็ เย็นนั้นก็จะคุยนอกเรื่องไปแล้วครับพี่น้องเล่นครับพี่น้อง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แต่ประตู ข้างระเบียงก็เปิดตลอดค่ะพี่น้องก็เปิดวันหนึ่งก็เปิดอยู่ค่ะ บางทีก็เปิดนิดๆหน่อยๆเปิดไม่นานแล้วก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะกลายเป็นออกซิเจนค่ะ แต่ว่าดูสิครับพี่น้อง หน้าร้อนเย็นแดงก็นะถ้าเขารักเราเลย ถ้ามันไม่ ถึงขนาดนั้นเขาก็จะเนาะ ใครมีรักดีก็รักษาเอาไว้ค่ะพี่น้องภัยให้เราและรักเราค่ะพี่น้องจับมือกันไป แต่มันไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็มีเหตุเลิกรากันไปแต่ สมัยนี้เรื่องเงินเรื่องทองก็เข้ามา พี่น้อง ข้อดีของเอาต้นไม้ประดับไว้ในบ้านก็สวยงามค่ะพี่น้อง แต่ข้อเสียก็มีเยอะเป็นเรื่องเล่า ความรักเนาะ ก็ใครมีความรักดีก็ เย็นนั้นก็จะคุยนอกเรื่องไปแล้วค่ะพี่ แม่พัง ก็ ความเข้า